เจอน้ำแล้วก็เป็นเด็กกันทุกคน ว้าว สดชื่นแล้วกัน ปอดำ
สวัสดีครับ เที่ยวกับกัลภัทรคลิปนี้เราเดินทางมาที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี มานอนเต็นท์ริมลำธารฟังเสียงน้ำไหลในราคาคืนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และที่นี่คือลานกางเต็นท์ริมน้ำไร่ลุงชาตรีสวนผึ้งราชบุรี
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านไร่ลุงชาตรีแล้วนะคะ เราอยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ขับรถมาจากกรุงเทพก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ วันนี้เรามาเป็นวันธรรมดา มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ของบ้านไร่ลุงชาตรีเนี่ยเขาก็จะมีบริการลานกางเต็นท์ แล้วก็เป็นบริการเต็นท์เช่า แล้วก็เป็น โฮมสเตย์ค่ะ แต่วันนี้เราสองคนจะมานอนเต็นท์เช่าของบ้านลุงชาตรีนะคะ
เดี๋ยวจะมาดูเต็นท์ที่เราเช่าของที่นี่ ในราคาคืนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนอนได้สองคน ก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ให้ก็คือมี ด้านหน้าก็คือมีโต๊ะหนึ่งตัวและเก้าอี้แคมป์สองตัว พัดลมหนึ่งตัว ชุดปลั๊กไฟ นะแล้วก็มีเต็นท์เต็นท์ขนาดใหญ่ ที่นอนหกฟุต มีหมอนสอง มีผ้าห่ม ในส่วนของห้องน้ำติดกับลานจอดรถ เราเดินมาจากเต็นท์ก็ประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะเจออ่างล้างหน้าสาม อ่างล้างจานหนึ่ง ห้องน้ำจะมีสี่ห้อง สองห้องแรกจะเป็นห้องอาบน้ำห้องที่หนึ่ง ห้องอาบน้ำห้องที่สอง ห้องส้วมห้องที่สาม ห้องส้วมห้องที่สี่ ด้านหลังเป็นโถปัสสาวะชายสองโถ สะอาดโปร่งโล่งมากครับ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลย แต่นี่วันนี้มีคนจองมาเยอะไหมคะ
วันนี้มีคนจองไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ ประมาณเท่าไหร่คะ ถ้ารวมทั้งเต็นท์นี้ด้วย
เอ่อวันนี้ประมาณสัก สิบกว่าคน
วันนี้สิบกว่าคนเหรอคะ
ไม่เยอะค่ะวันนี้สบายสบายแต่พรุ่งนี้เยอะ
อ๋อ แต่เขามาเย็นใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เยอะ
พรุ่งนี้เยอะ เสาร์อาทิตย์อะเนาะ แต่รถเยอะจริงกรุงเทพอะ แล้วน้ำมันจะขึ้นอีกไหมคะพี่
น้ำขึ้นอีกค่ะถ้าฝนตกหนักนะคะ
อ๋อเมื่อคืนฝนตกไหมคะ
น้ำขึ้น เมื่อคืนไม่ตกค่ะพี่ แต่ว่าสามสี่วันก่อนตกนะคะ
อืม ตกหนักเลยแล้วพอตกหนักปุ๊บน้ำมันก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
น้ำเยอะขึ้นค่ะแต่ไม่ได้อันตรายอะไร
อ๋อ แล้วมียุงเยิงเยอะไหมคะ
หัวค่ำยุงค่อนข้างเยอะค่ะ
โอ้ต้องทายาเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก
ประมาณสัก <laughs> ทุ่มถึงสามทุ่มประมาณนี้ค่ะจะค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไร
ส่วนแบบที่พักจะแบ่งเป็นสามแบบ แบบแรกจะเป็นบ้านไม้ไผ่โฮมสเตย์ ติดแอร์พักได้สี่คนหนึ่งหลัง ห้องพัดลมพักสองคนมีสองหลัง แบบที่สองจะเป็นเต็นท์เช่า ราคาขึ้นอยู่กับขนาดของเต็นท์พร้อมที่นอน ส่วนแบบที่สามจะเป็นลานกางเต็นท์สำหรับผู้ที่นำเต็นท์มากางเอง
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้ว ก็อากาศก็ เริ่มชิล มีความเย็นสบายมาก อืมยิ่งเย็นอากาศยิ่งดี เสียงน้ำไหล น้ำก็ยิ่งเย็น บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ผมต้องขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำดีกว่า มาถึงทั้งที
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปเล่นน้ำกัน อยากเล่นน้ำแล้ว เล่นน้ำกันค่ะ น้ำแรงมากเย็นด้วย
ตรงนี้แรงดีนะ
ใช่แรงดีนะระวังด้วย
โอ้ โอ้ย ว้าว สดชื่นแล้วกัน นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ความสดชื่นแบบนี้เอง
เขาถ่ายรูปอยู่เราก็เลยหลบ อุ้ยน้ำเย็นมากอ่ะ
โอ้ ถือว่าเย็น
เนอะ
พอใช้ได้เลยนะ
อืมมีน้ำไม่แล่น้ำ หน้าห้องเลยอ่ะต้องไปตัว
โอ้ย สดชื่น บ้านไร่ลุงชาตรี แนะนำครับ แต่ถ้าจะดีนะ ขอให้ปลายฝน แต่ที่นี่น่าจะเที่ยวได้ทั้งปีนะ น้ำอาจจะไหล แรงไหลเบา แล้วแต่ แล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าฝนตกก็น่าจะไหลแรง แต่นี่ ก็คือต้นฝน น้ำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว
นะ
ใช่
น้ำเย็น น้ำใส
อุ๊บอุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้ ระวังนะครับ หินลื่นนะครับ ระวังนะครับโอ้ยบอกตัวเองนี่แหละ โอ้ เออ เจอน้ำแล้วก็เป็นเด็กกันทุกคน โอ้ ไหล มาจากบึงใหญ่ทางนู้นไหลตามโขดหิน ไหลมา ผ่อนคลายมาก น้ำเย็นสดชื่นไหม
เย็นสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน
ในส่วนของอาหารนอกจากจะมีหมูกระทะอาหารตามสั่งขายแล้ว ทางร้านยังมีของกินของใช้มากมาย รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆ บะหมี่ขนมกาแฟ สบู่ยาสีฟัน รวมถึงไอศกรีม ของเด็กๆด้วย
ได้แล้วนะอ๋อ
เมนูเราอะไรนะไก่ย่าง
ไก่ทอดน้ำปลา
ไม่ใช่ไก่มีไก่ทอดน้ำปลาปีกไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็เราแวะซื้อเป็ดพะโล้ ริมทาง มาตัวหนึ่ง กินกับบรรยากาศมืดๆ โพเพลโพเพล
จะทำยำ จะทำคอหมู น้ำตก
มีอีกหนึ่งเมนูก็คือคอหมู
คอหมูเสร็จแล้ว
อ่าตอนนี้สองทุ่มแล้วไฟมาแล้ว บรรยากาศดีมาก ไม่เงียบเหงาไม่มืดแล้ว
โอ๊ย
อืม
ดีเลย
เปิดไฟแล้ว
ไม่ได้
นี่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน นี่คือบรรยากาศลานตอน ประมาณเกือบสี่ทุ่มนะครับ ลมพัดเย็นสบาย ไฟสว่างไสวนะครับ ไม่มืด ห้องน้ำ เปิดไฟให้ใช้บริการทั้งคืน ต้องม้วนกรอบ กินกับกาแฟ กับบรรยากาศ เสียง น้ำไหลผ่านลำธาร อือหือ ร้อน
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและพบกับเราใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ